ถ้าเราฉีดสเต็มเซลล์ในรูปแบบเดิมเนี่ยอาจจะทำให้มันรู้สึกเจ็บเนาะ แล้วก็อาจจะช้ำเยอะหรือว่าอาจจะรู้สึกแบบ รู้สึกทรมานนิดนึง รู้สึกทรมานนิดนึงหมายถึงว่ามันก็จะเจ็บหลายเข็มใช่
ต้องทำใจ นิดนึงก่อนที่จะเริ่มทำ
สวัสดีค่ะ นี่ก็อยู่กับหมอแอนนานะคะ ดร.ANNA OneFineDay ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กันในเสื้อกาวในสถานที่แห่งนี้นะคะ ซึ่งก็คือคลินิกของหมอเองนะคะ Real Aesthetic Center นั่นเองค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในช่วงหมอออกตรวจนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยหมอมีแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์นะคะ เรียกได้ว่าเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษของหมอเลยนะคะ ซึ่งคนคนนี้นั่งอยู่ข้างๆหมอแล้วนะคะ ก็คือพี่สาวของหมอนั่นเองค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ชื่อพี่เก๋นะคะ เป็นพี่สาวของคุณหมอแอนนาค่ะ
จริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าเจ๊เก๋นั้นเนี้ยดูแลตัวเองอยู่เป็นประจำแล้วก็มีการทำทรีทเมนต์บ้างทำพวกเครื่องมือกลุ่มยกกระชับเนาะไม่ว่าจะเป็นพวก Ulthera
หายฟู่ค่ะ
HIFU เนาะแล้วก็ตัวเจ๊เก๋เองเนี่ยก็จะฉีดโบท็อกซ์แล้วก็ฟิลเลอร์กับหมออยู่เป็นประจำอยู่แล้วเนาะล่าสุดเราก็เพิ่ง
ใช่ค่ะ
ฉีดโบท็อกซ์กันไปนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยด้วยอย่างที่บอกว่าอายุจะเข้าเลข4แล้วแล้วเราก็อยากสตาร์ฟความสวยสดใสเนี่ยให้อยู่ไปนานๆให้เป๊ะปังไปนานๆนะคะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราก็จะเลยมาทำโปรแกรม Mesenchymal Cell Booster Program นั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆโปรแกรมนี้ก็คือต้องบอกว่าที่บ้านหมอก็ฉีดอยู่แล้วเนาะ ตัวหมอก็ฉีด คือจริงๆมันเป็นการฉีดสเต็มเซลล์เนาะซึ่งเดิมเนี่ย
ใช่ อือฮึ
หมอก็เคยฉีดให้เจ๊เก๋อยู่แล้ว แล้วผลลัพธ์ก็คือต้องบอกว่าชอบมากๆ
ก็ชอบมากๆ
ใช
ซึ่งก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจน
่
แล้วก็เราฉีดตัวเนี้ยก็คือปีละ1ครั้งเท่านั้น
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยข้อดีก็คือว่าถ้าเราฉีดสเต็มเซลล์ในรูปแบบเดิมเนี่ยอาจจะทำให้มันรู้สึกเจ็บเนาะ แล้วก็อาจจะช้ำเยอะหรือว่ารู้สึกทรมานนิดนึง หมายถึงว่ามันก็จะเจ็บหลายเข็มใช่
ต้องทำใจ นิดนึงก่อนที่จะเริ่มทำ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีเครื่องมือใหม่ เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากเกาหลีเลย อย่างที่บอกว่าถ้าไม่ดีที่สุดไม่ดีจริงไม่เอาเข้ามาแน่นอน เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็ไปดูกันเนาะว่าตอนฉีดเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว สเต็มเซลล์จากแลบ โดยแลบนั้นเนี่ยก็จะมาให้กับใบ cert นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวใบรายงานนะคะ ว่าตัว สเต็มเซลล์นั้นเนี่ยเป็น สเต็มเซลล์แท้ มีคุณภาพได้มาตรฐานแน่นอน ในเคสของพี่สาวสุดสวยของหมอนะคะ เราก็จะใช้กันทั้งหมด 5 ล้านเซลล์นั่นเองค่ะ 5 ล้านเซลล์เนี่ยก็จะถูกแบ่งออกมาใน syringe อยู่ 5 syringe แบบนี้นะคะ เราจะใช้เครื่องตัวใหม่นะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากเกาหลีเลยนะคะ ก็คือเครื่อง Vital Injector รุ่น 3 นั่นเองค่ะ เครื่องตัวนี้ข้อดีเลยคือจะทำให้การฉีดนั้นเนี่ยง่ายขึ้น แม่นยำขึ้นนะคะ แล้วก็เจ็บน้อยลงและที่สำคัญมันมีผลต่อการกระจายตัวของยารวมถึงการช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนั่นเองค่ะ โดย 5 ล้านเซลล์นั้นเนี่ยก็สามารถฉีดได้ทั่วใบหน้าไม่ว่าจะเป็นใต้ตา ร่องแก้มกรอบหน้านะคะ รวมไปถึงบริเวณคอตัวสเต็มเซลล์นั้นเนี่ยเวลาที่เราฉีดเข้าไปก็เหมือนเป็นการเอาเซลล์ไปซ่อมเซลล์ เอาเซลล์ดีๆ ไปเติมให้กับร่างกาย เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็จะทำให้หน้านั้นเนี่ยเต่งตึงขึ้น คุณภาพผิวดีขึ้น คอลลาเจนเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็แก้ไขสารพัดปัญหาเลยนะคะ โดยสเต็มเซลล์นั้นเนี่ยก็คือสามารถฉีดปีละ 1 ครั้งก็เพียงพอแล้วนะคะ แล้วก็จะเริ่มเห็นผลที่ 1 เดือน ผลลัพธ์สูงสุดเต็มที่เลยก็คือประมาณ 2-3 เดือนนั่นเองค่ะ และหมอนะคะก็มีของขวัญพิเศษมอบให้กับทุกคนด้วยนะคะ เพียงแค่แอดไลน์ @reals นะคะ REALS หรือว่าสแกน QR code ที่กำลังขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นเลือกลงทะเบียนเพียง 1 ช่องทางนะคะ สมัครสมาชิกกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ เพียงเท่านี้ก็ได้รับสิทธิ์เลเซอร์กำจัดขนฟรีแล้ว 1 ครั้งค่ะ แล้วก็มาเจอกันได้ที่คลินิกนะคะ คลินิกหมอตั้งอยู่ที่ชั้น 4 อาคาร Woodbury Common ซอยร่วมฤดีค่ะ